สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทนายความวิชาชีพโดยผมรณชัย เนตรอัมพรนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการยื่นคำขอหมายเรียกพยานบุคคลนะครับ เข้าสู่ระบบ Cios นะครับ เพื่อให้ศาลออกหมายเรียกพยานบุคคล ให้พยานคนนั้นมาเบิกความที่ศาลตามวันนัดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบ Cios นะครับ เราก็จะต้องจัดทำคำขอหมายเรียกพยานบุคคล พร้อมทั้งหมายเรียกพยานบุคคลอีกสองฉบับ เป็น พี ดี เอฟ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อเราทำเอกสารคำขอหมายเรียกพยานบุคคลและหมายเรียกพยานบุคคลสองฉบับ เป็นไฟล์เดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าสู่ระบบ Cios นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอแรกของระบบ Cios นะครับ ก็ให้ปิดประกาศตรงนี้ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกที่ยื่นคำคู่ความนะครับ แล้วเลือกลงไปข้างล่างเลือกที่อื่นๆ คือคำร้องคำขอคำแถลงนะครับ เมื่อเราเลือกที่คำร้องคำขอคำแถลงนะครับ ก็จะปรากฏด้านตรงกลางๆด้านล่างนี้นะครับ ว่าเป็นยื่นคำคู่ความตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกที่ยื่นคำคู่ความนะครับ จากนั้นระบบจะสอบถามการยินยอมนะครับ ให้เราคลิกยินยอมนะครับ ระบบก็จะไปสู่หน้าจอแบบฟอร์มยื่นรับส่งคำคู่ความและเอกสารนะครับ ตรงนี้ให้เราเลือกชื่อศาลนะครับ วันนี้ผมจะยื่นที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดอ่างทองนะครับ เมื่อเราเลือกชื่อศาลนะครับ แล้วก็จะเลือกประเภทของคำร้อง แล้วก็ระบุหัวข้อของคำคำคู่ความนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกชื่อศาลแล้วก็เลือกประเภทคำคู่ความ แล้วก็ระบุหัวข้อคำคู่ความก่อนนะครับ ครับเมื่อเราเลือกชื่อศาลแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกสถานะการติดตามนะครับ คดีนี้เนี่ยเนื่องจากผมยังไม่ได้ยื่นติดตามคดีนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นคดีที่ติดตามก็จะไม่พบรายละเอียดของคดีนะครับ จึงต้องเลือกเป็นคดีที่ไม่เคยติดตามนะครับ จากนั้นก็ให้ระบุประเภทของคดีนะครับ คดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลางคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่ผมยื่นขออนุญาตทำนิติกรรมแทนคนไร้ความสามารถนะครับ คดีก็จะเป็นคดีแพ่งขึ้นต้นด้วยยชพนะครับ คือศาลเยาวชนแพ่งนะครับ มาใส่หมายเลขคดีและก็ปีพศที่ผมยื่นคำร้องไว้นะครับ จากนั้นก็ระบุประเภทของคำคู่ความนะครับ เนื่องจากการขอหมายเรียกพยานบุคคลเป็นคำขอ เราก็จะต้องเลือกที่คำขอตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบุหัวข้อคำคู่ความว่าคำขอหมายเรียกพยานบุคคลนะครับ จากนั้นเราก็ให้เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ให้เรานำเอกสารแนบ มาทำการอัปโหลด ตรงเอกสารแนบตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเอกสารแนบก็คือคำคู่ความก็คือคำขอหมายเรียกพยานบุคคลพร้อมด้วยพยานบุคคลที่เราแนบเป็นไฟล์เดียวกันไว้แล้วเป็น พี ดี เอฟ นะครับ จากนั้นเราก็จะแนบใบแต่งทนายความบัตรประชาชนของทนายความ แล้วก็ใบอนุญาตทนายความลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเลือกไฟล์เอกสารต่างๆมา แล้วก็ทำการอัปโหลดก่อนนะครับ ครับเมื่อเราเลือกเอกสารแล้วก็ทำการอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะยืนยันยื่นคำร้องตรงนี้นะครับ ก็ให้เราตรวจดูเอกสาร เสียก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเป็นเอกสารที่เราอัปโหลดนั้นเป็น เอกสารฉบับที่ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วเราถึงจะเลือกที่ยื่นคำร้องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตรวจสอบเอกสารอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อเราตรวจดูเอกสารที่เราทำการอัปโหลดไปแล้วนั้นว่าเป็นเอกสารที่ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เลือกที่ยื่นคำร้องตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นการเสร็จการยื่นคำขอหมายเรียกพยานบุคคลนะครับ แล้วเราก็รอจนกว่าศาลจะมีคำสั่งอนุญาต นะครับ ครับเมื่อเราคลิกที่ยื่นคำร้องแล้วนะครับ ระบบก็จะทำการ เซฟคำร้องของเราเข้าสู่ระบบ Cios นะครับ แล้วก็จะมาปรากฏรายละเอียดอยู่ในเอกสารในลำดับที่หนึ่งด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ สถานะก็คือรอเจ้าหน้าที่รับคำร้องนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะรอจนกว่าสถานะต่างๆจะเปลี่ยนไปตามที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการให้นะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จขั้นตอนในการยื่นคำขอหมายเรียกพยานบุคคลเข้าสู่ระบบ Cios แล้วนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ในการทำงานในในฐานะเป็นทนายความนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่ติดตามและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ